วันนี้ <coughs> กั้ง เมนูกั้ง กั้งแคมปลา ก็ เนี่ย อยู่ทะเลเนาะไม่พ้นเมนูทะเลอ่ะก็ประมาณเนี้ย แทงมาเดี๋ยวหก หวาน ปลาเนี่ย ปลาแข่งไก่เนี่ย เนื้อดี เนี่ยเนื้อดีมากเลย เนื้อโอ้โห เนื้อเหมือนไก่เลย เนื้อเหมือนไก่ นี่อย่างแกงใส่หน่อไม้เปรี้ยว เอาไปตรงที่เหลืองพูดง่าย <laughs> คุยไม่ว่าเนอะเป็นไง อันนี้คือ อย่างทอด เอามา นี่อย่างทอดนะ ทอดจะเป็นอารมณ์เนี้ยก็คือทอดหลาดน้ำปลา อันนี้ของย่าเขากินกับหลาน ของน้ากินกับแกง ก็ไม่อะไรมากหรอกก็ กังก็อารมณ์ประมาณเนี้ยเนาะ มันหวานอ่ะ ก็คือมันสดแล้วมันก็หวาน เขาอยากมาออกกล้องด้วยแต่เขาทำไม่ถูก โอ้ ก็เลยบ่นๆเขา ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส น้ำจิ้มก็มันใช้มือไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเผ็ดเนาะเดี๋ยวเราไปนอนไปอะไรก็ไปล้วงตาล้วงอะไรก็มันเผ็ด ไม่ใช่น้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ด จริงของพวกเนี้ยกินมันก็ต้องกินแบบ ใช้มือใช้ได้เนาะ มันจะไปพิถีพิถันประดิษฐ์ประดอยก็แรงไง มีหอมแดงมีพริกแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากเนี่ย น้ำจิ้มมันก็ต้องใช้ช้อนตักเนาะไปใช้มือไม่ได้ แต่เน้นกินรสจัด น่ากินรสจัดจริง ก็ โอ้เนี่ย มันกินรสจัด เพราะเนี่ยอาหารทะเลมันต้องเงี้ยมันต้องแบบกลมกล่อมรสแซ่บคือรสจัดอะ จัดก็คือจัดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเค็ม แล้วแต่ชอบมันเนาะ เราก็ไม่บังคับกันไม่ได้แต่น้าชอบ พวกของผ้าของ เนี่ย สด 100% โอ้แต่พริกขายไม่ได้แล้วกินแล้วโอ้โหหูอื้อเลย แต่ไม่ได้กินเก่งนะก็แต่ชอบ ลงคลิปบ่อยเกรงใจ FC เกรงใจเพื่อน ลงแต่ของเดิมกั้งอะไรเงี้ยมันสดอะมันสดน่ากิน สดน่ากินมากเลย โอ้ต้องขอโทษท่านที่ไม่ กินของดิบเนอะ น้าชอบเงี้ยกั้งกุ้งเงี้ย มันเป็นวิถีของชาวเลอะส่วนมากอะ กินเพียงอย่างแล้วเลยนะ มีคนมาขายบ่อยแต่ไม่กล้าทำลงคลิป เกรงใจ FC เดี๋ยวจะว่าแล้วน้าไม่กินอะไรอย่างเงี้ย ว่าของมันนี่ต้องกินสดอะกินสดไม่อร่อยอะ อย่างกั้งกินสดไปผัดกะเพราไปทอดเทียมมาถามมันได้แต่ มันรสชาติมันไม่จริงจังอะเนาะ เนี่ย มันต้องอย่างเงี้ย ก็ คงกินไม่หมด <laughs> มัน ก็ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ที่มา ร่วมชมคลิป ดูคลิปนะจนจบ ขอบคุณจริงๆจากใจจริง คลิปต่อไป <coughs> น้าก็จะนำเสนอ คลิปที่มีสาระมีประโยชน์ในเรื่องของการทำอาหารกินอาหารหรือว่าอาหารทะเลเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าด้วยเนาะ ขอบคุณจริงๆจากใจ น้าสิทธิ์ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ